สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ท่านสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่นะครับการอบรม Team Building ออนไลน์ครั้งแรกนะฮะของสมาชิกจากสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยครับ เย้
สวัสดีค่ะ ขอกล่าวรายงานถึงท่านอธิการบดีนะคะ เรียนอธิการบดีสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย ในการที่คณะกรรมการพัฒนาบุคลากรได้จัดโครงการสานสัมพันธ์ STIN แม้กายห่างแต่ใจยังผูกพัน ประจำปีงบประมาณ 2564 ในวันนี้ขึ้นนั้น ด้วยตระหนักถึงความสำคัญของการพัฒนาบุคลากร ให้มีความรักความผูกพันกับองค์กร และมีการทำงานและการอยู่ร่วมกันในองค์กรด้วยความรัก ความเข้าใจและความสามัคคี เพื่อเสริมสร้างบรรยากาศและสัมพันธภาพที่ดีระหว่างบุคลากรสถาบัน สร้างแรงจูงใจในการทำงาน มีความผูกพัน และก็ยึดมั่นในองค์กร แต่ว่าด้วยเนื่องจากปัจจุบันนะคะ เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 คณะกรรมการพัฒนาบุคลากรจึงได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการจัดกิจกรรม นะคะ สานสัมพันธ์นะคะ เรื่องของ STIN แม้กายห่างแต่ใจยังผูกพันประจำปีงบประมาณ 2564 เป็นแบบ Virtual Team Building นะคะ เป็นการสร้างทีมเสมือนจริง เพื่อให้บุคลากรสามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้นะคะ 1 เพื่อเสริมสร้างบรรยากาศและสัมพันธภาพที่ดีในการทำงานร่วมกันระหว่างบุคลากร 2 เพื่อให้บุคลากรสถาบันเกิดความรักความผูกพันและยึดมั่นต่อองค์กร ในการจัดโครงการสานสัมพันธ์ครั้งนี้จัดขึ้น 1 วันนะคะ คือวันที่ 16 กรกฎาคม 64 นะคะในรูปแบบ Virtual Team Building นะคะ จึงแล้วก็เพื่อให้บุคลากรสถาบันเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้ แล้วก็เป็นไปตามมาตรการรักษาระยะห่าง ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ก็ขอเรียนเชิญท่านอธิการบดี สถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทย กล่าวเปิดโครงการสานสัมพันธ์ STIN แม้กายห่างแต่ใจยังผูกพัน เพื่อเป็นเกียรติแก่คณะผู้เข้าประชุม ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
นะครับและลำดับต่อไปนะครับ ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรวรุณยุภาลอยกุลเจริญนะครับ ท่านอธิการบดีนะครับ กล่าวขึ้นเปิดงานครับ ขอเรียนเชิญครับ
ค่ะ
เรียน รองอธิการบดีฝ่ายบริหารนะคะ ประธานคณะกรรมการพัฒนาบุคลากร วิทยากรนะคะ แล้วก็ชาวเอสตินทุกท่านนะคะ ดิฉันมีความยินดีที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการสานสัมพันธ์เอสตินแม้กายห่างแต่ใจผูกพันในวันนี้ค่ะ สถาบันตระหนักถึงความสำคัญของบุคลากร และสนับสนุนการพัฒนาบุคลากรมาอย่างต่อเนื่อง สถาบันนั้น มีความรู้ความสามารถ มีความรัก มี ซึ่งจะนำมาซึ่งความเข้าใจซึ่งกันและกันก่อให้เกิดพลังของความสามัคคีในการ สถาบันให้ประสบความสำเร็จได้ และจากสถานการณ์โควิด -19 นั้นเรามีความจำเป็นที่จะต้อง work from home บางส่วนนะคะ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 บางครั้งก็อาจจะทำให้เราไม่ได้มีโอกาสพบกันมากนัก ยกเว้นที่เราประชุมออนไลน์ การเชื่อมความสัมพันธ์อะไรต่างๆ ก็อาจจะลดน้อยลงนะคะ ประกอบกับที่เราต้องดำเนินการตามมาตรการ จึงได้มีการจัดโครงการสานสัมพันธ์ในรูปแบบออนไลน์ Virtual Team Building หรือการสร้างทีมเสมือนจริงขึ้น โดยทีมวิทยากรมืออาชีพนะคะ ทั้งนี้ก็หวังว่าชาวเอสตินทุกคนนะคะ ก็จะได้มีส่วนร่วมนะคะ แล้วก็มีความแสดงความคิดเห็นร่วมกันอย่างเท่าเทียม และยอมรับในซึ่งกันและกันนะคะ ในนามของสถาบันนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทีมวิทยากรจาก Super A Team Building ขอบคุณคณะกรรมการพัฒนาบุคลากร ขอบคุณชาวเอสตินทุกท่าน และหวังว่าเราจะร่วมมือ ร่วมใจกันก้าวเข้าสู่เป้าหมายเดียวกัน เพื่อให้สถาบันของเราประสบความสำเร็จ และขับเคลื่อนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ บนพื้นฐานของความรัก ความเข้าใจและความสามัคคี บัดนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะคะ ดิฉันก็ขอเปิดโครงการสานสัมพันธ์เอสติน แม้กายห่างแต่ใจผูกพันณบัดนี้ค่ะ
และในลำดับต่อไป ขอเชิญทุกท่านพบกับนะครับวิทยากรรับเชิญกิตติมศักดิ์ของเรา คุณณัฐพล วุฒิกานากรหรือโค้ชเอ
ชนะ ยินดีต้อนรับชาว ST ทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีครับ ขอเสียงปรบมือให้กับตัวเองหน่อยครับ อาจารย์เจ้าครับ
โอ้โห ลำบากมากๆนะฮะ หนึ่งสองฮึบ
อย่าให้หล่นเวทีนะโอ้โห
ไอ้ยาโอ้โห มา
สุดยอดนะสุดยอดนะ เตรียมนะฮะเตรียมตามกันได้เลยนะครับ
เอาเตรียมพร้อมนะฮะ เริ่มขยับร่างกายกันเลย ตามวิทยากรเลยนะฮะ
ขยับตามเลยนะครับขยับตามเลย
Shark do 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 grandpa shark do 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 grandpa shark do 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 grandpa shark.
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ อ้าวเรื่องเลย
ขวา
Tiene un novio que se llama de apellido Vitorino. En la jura de bandera del muchacho.
มา ฉากมาเลย
3 2 1
โอ้โหขออนุญาตกระโดดลงมาชึบเรียบร้อย
ชึบ ท่านต้องพยายามเต็มที่ในการที่จะช่วงชิงคะแนนนะฮะให้ทีมอื่นฮะตามเราไม่ทันเลยนะ
โอ้โหตอนนี้นะฮะมาแล้วครับ อีโมจิวิว
อีโมจิวิ วอีโมจิวิว
สีแดงขอเสียงปรบมือดังๆด้วยเย้
จังสีมันต้องถอนจังสีมันต้องถอน หาเจอไหมหาเจอไหม5 4 3 2 1
สีลุงกูต้องทายแล้วล่ะสีลุง
ทราบไหมครับว่าเมื่อสักครู่นี้ใครเป็นคนนำคุณสุรเดชเป็นคำตอบที่
ที่ เย้
ถูกต้องครับ
ถูกต้องครับเฮ้ย
เดี๋ยวเป็นคำตอบที่
ที่
ถูกต้อง ขึ้นมา
<laughs>
เย้
นี่คุณมันออกนอกหน้าไปแล้วนะคุณ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไรบอก
โอ้โห หน่อยรับทิปรับทิป รับทิปรับทิป
โอเค
มันอยู่ตรงไหน
เรียบร้อย
มีการใส่เอฟเฟกต์ด้วยแนะนำตัวนิดนึงครับชื่ออะไรครับ อาจารย์อ้อค่ะจากทีมสี
แล้วจะมีวิทยากรของ Super A ประกบอีกทีหนึ่งนะครับเพื่ออธิบายว่าเล่นอย่างไรคนนั้นเป็นคนกำหนดเป็นคนกำกับและเป็นคนแคปภาพรวมนะครับถ่ายรูปเนี่ย
โอ้โหงั้นถ้าหน้าจอของทุกคนไม่เหมือนกันแล้วมันจะทำให้เป็นหัวใจได้ยังไง
สีเขียวแดงครับ
ว้าว
ตอนนี้นะครับภาพของสีเขียวแดงมาเรียบร้อยครับโค้ชเอ
<laughs>
ชื่อ
รูปหัวใจนี้ว่า Love Forever ค่ะ สังเกตจากขอบรูปหัวใจนะคะ
ว้าว
จะเป็นการรูปขอบหัวใจที่แบบเรียบเลยก็คือเหมือนความรักของเราที่จะมีตลอดไปค่ะ ราบเรียบราบรื่น
โอ้โหสังเกต
มันมีความแบบยูนิคก็มีที่เราที่เดียวเท่านั้น
เฮ้ย เฮ้ยสุดยอด
อะไรนะ
สุดยอดคุณดูดิสีตรงกลาง นี่ฮะเป็นรูปกากบาทสีแดง
สภากาชาดโอ้คนลุก
ค่ะ ก็คือว่า ทางเรานะคะปรึกษาการตั้งชื่อรูปนี้ว่า VR กาชาดรากฐานคือเอสตินค่ะ
โอ้โห และมงก็ลงนะครับ
งงแล้วก็คือ VR กาชาดก็คือเราคือสภากาชาดไทยนะคะ สังเกตจากสัญลักษณ์กากบาทสีแดงนะคะ ก็คือเราวางตัวเป็นกลางก็คืออยู่กลางรูปภาพพอดีเลย แล้วก็พื้นหลังของเราเป็นสีเขียวก็เป็นสีประจำสถาบันเราเหมือนกันค่ะ
วางตัวเป็นกลาง
เป็นสีวันเกิดของพระศรีสวรินทร์ค่ะ ตามชื่อของสถาบันเราค่ะ
อืม
โอ้โห
โอ้โห
สุดยอดอ่ะ
มาสร้างหัวใจนะคะ ทุกคนก็คือนำความรักมารวมกันนะคะ มีการผลัดกันเป็นผู้นำและผู้ตามนะคะ เป็นผู้นำที่ดีผู้ตามที่ดีทำให้ภาพออกมา
โอ้โห
แต่ภาพที่เมื่อเราได้หัวใจแล้วนะคะ ภาพต่อไปเราจะก็คือสร้างบ้านร่วมกันค่ะ บ้านนี้มีรักค่ะ ของสีฟ้าและสีดำเพราะเราอยู่ในภายใต้หลังคาเดียวกันค่ะ
โอ้โห
โอ้โห
ว้าว
กากบาทตัวหนา
ไม่ค่อยชัด
ทำเป็นกากบาทรูปกาชาดเหมือนกัน
ค่ะ หนาก็คือสื่อถึงเรื่องของความรักนะคะ ซึ่งมันจะมีหัวใจดวงนอกกับหัวใจดวงในด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งภายในหัวใจภายในใจก็ยังมีความรักให้กันอยู่นะคะ
โอ้สองดวง
สื่อถึงความรักในองค์กรซึ่งแต่ละคนอ่ะก็
อ๋อจริงๆด้วย
เฮ้ยสุดยอดเลย
มาจากหลายตำแหน่งหลายแผนกนะคะ แต่ว่าทุกคนก็คือทำบทบาทของตัวเองได้ดีนะคะ จนออกมาเป็นรูปหัวใจที่สวยงามแบบนี้ค่ะ
สุดยอดนะฮะ
สุดยอดครับโอ้โหปรบมือ
โอ้ ขอเสียงปรบมือดังๆฮะ มีความรักซ้อนในความรักอาจารย์โจ้โอ้โห
โอ้ใจในใจอ่ะ
จะสังเกตว่าข้างในเราจะเป็นหัวใจสีทองใช่ไหมคะ ก็เห็นว่าทองเป็นหัวใจที่รักในสถาบันการพยาบาลนะคะ แล้วก็ล้อมรอบด้วยหัวใจดวงเล็กๆของบุคลากร แล้วก็ทุกๆสายทั้งสายวิชาการสายสนับสนุนที่อยู่รอบๆอะค่ะ มีหัวใจอีกหลาย ๆ ดวงก็คือช่วยกันอบอุ้ม คิดไว้เสมอคือเราเป็นแบบว่า STIN Together ไปด้วยกันทุกที่นะคะ
โลโก้ใหม่นะครับ ก็คือ Care Bird นะมีอิสระในเรื่องความรัก อิสระในเรื่องการที่จะช่วยเหลือในการที่จะช่วยเหลือประชาชนในการที่จะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์นะครับ
โอ้โห
ภายใต้ของ สภากาชาดนะครับ จะอยู่ด้วยกันด้วยความรักความเข้าใจ แล้วก็จะโอบอุ้มสถาบัน แล้วก็ดูแลประชาชนตลอดไปครับ
โอ้โห
โอ้โหแคร์เบิร์ดจริงๆ
จบหล่อมากเลยนะครับอ่ะ เดี๋ยวเราให้ทีมงานมาแล้วนี่นี่ขยับนิดนึงนะครับ
มาแล้ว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 โอ้ครับ
เกียรติภูมิแห่งสถาบัน
บทเพลงนี้จะบอกความเป็นตัวท่านแล้วก็จะเกิดมาจากความรู้สึกภายในของทุกท่าน
ครับผม
ผมอยากให้เป็นการร้องที่ทุกท่านปล่อยออกมาให้เต็มที่ที่สุดเลยนะครับ
เกิดดังคมองค์สมเด็จพระพันวษาอัยกาเจ้า
เรามาดูนะครับและผู้ชนะในเกมคอรัสของเราได้แก่ทีมสี
นี่อยาก
ทุกสีรวมกันเลย
ในเชิงของการทำงานหรือการอยู่ร่วมกันเนี่ยบางทีมันต้องมีทั้งในเชิงของหยินและหยางอะค่ะคือมีทั้งมุมวิชาการแล้วก็มุมที่เราได้มาสนุกหรือถอดหมวกละลายพฤติกรรมนะคะยอมรับความคิดเห็นและบางครั้งเนี่ยผู้นำอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นผู้นำตลอดกาลผู้นำอาจจะให้บางครั้งให้ผู้ใต้บังคับบัญชาค่ะได้มีโอกาสแสดงความคิดเห็นรับฟังซึ่งกันและกันและแน่นอนค่ะบางเกมที่เป็นเกมที่ Copycat เนี่ยโอเคเรื่องของการสอดส่องอะไรบางทีเราก็มี2แบบนะคะสอดส่องเชิงสร้างสรรค์เพื่อหาจุดที่ต้องพัฒนาต่อไปแต่เราคงไม่ไปสอดส่องในส่วนของที่เป็นข้อด้อยของคนอื่นนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถือว่าการที่เรามีกิจกรรมวันนี้นะถึงแม้จะแค่วันเดียวนะคะแต่ถือว่าเราได้สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้นะคะแล้วก็คิดว่าการสร้างความสัมพันธ์หรือสร้างความผูกพันต่อองค์กรเนี่ยเรายังคงต้องมีอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะทั้งในรูปแบบต่างๆนะคะและแน่นอนนะคะก็อยากให้มีความจริงใจแล้วก็มีความรักต่อกันนะคะและท้ายสุดแล้วสถาบันของเราก็จะได้รับสิ่งที่ดีที่สุดแล้วก็มันก็จะสะท้อนกลับมาที่ตัวเราก็ขอขอบคุณท่านทีมวิทยากร จาก SuperA ด้วยนะคะขอบคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ
ไปจ้าบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย
ไปจ้า
แล้วพบกันครับ
นั่นละจ้า